ผมครับผมครับ คาถาได้ผลนะ นะครับก็ฝากไว้ด้วยกันนะครับสำหรับใครที่คิดว่า เชียร์เล่นๆนะเชียร์เล่นก็เล่นจริงๆแล้วกันนะ ก็อย่า <laughs> ไม่แกล้งแกล้งแกล้งล้อเล่นล้อเล่น ล้อเล่น รักที่สุดแล้วอะคือแบบ ไม่รู้ว่าชีวิตนี้แบบเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ได้ยังไงไม่รู้อะคือแบบ วันไหนที่ร้องเพลงนะถ้าเกิดว่าเราไม่เห็นแบบ แฟนๆเรานะถ้าเราไม่เห็นแบบป้ายไฟแล้วนะถ้าเราไม่เห็นแบบ คนกรี๊ดบ้าๆบอๆกรี๊ดมาเพื่ออะไรก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยนะ หรือว่า คนที่ร้องเพลงตามเราทุกเพลงโดยที่ร้องคีย์อะไรก็ไม่รู้ ถ้าเราไม่เห็นสิ่งนี้มันขาดครับผม หัวใจนี้มันขาดไปนะครับผมฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า เราคงอยู่ด้วยกันมานานแล้วและคิดว่าคงจะอยู่ต่อไปใช่ไหม นะ ชอบผมร้องเพลงลูกทุ่งป่ะ ถ้ามีสมมติมีละคร ถ้ามีละคร ถ้าฟังไว้เนี่ยว่า ถ้ามีละคร เวที หรือละครทีวี อยากให้ผมเล่นเรื่องอะไร มิวสิก เฮ้ยเล่นได้ปะเนี่ยนี่อันนี้ไม่ได้เตรียมมาก่อน สูงอีกนิดนึงสูงอีกนิดนึง หอมดอกกระถิน รวยระรินเคล้ากลิ่นเมื่อกองฟาง เห็ดตับเต่าขึ้นอยู่ริมเขายา นางมองเห็นดวง สลาง ลอยตรงริม อยากจะเด็ดดอกหอมหน่อย ลองเอื้อมมือค่อยๆก็เอื้อมไม่ถึง อยากจะแปลงร่างเป็นแมลงผู้พึ่ง แปลงได้จะบินไปคลึงเคล้าเจ้า บุญตัว พอ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอเสียงกับวงฟิวเจอร์นะครับผม นี่ถ้าเป็นวงเฟนนะ ได้แค่หอมคำเดียวเลย นะครับชอบไหม ไอ้คลาวนะ ไอ้คลาวทองกวาว ทองกวาวที่เขาก็จะเป็นแบบเมื่อก่อนจะเป็นจอที่มันจะเป็นอย่างนี้นะ น่ารักน่ารักอะไรนะ ถอดเสื้อ เอาเลยปะล่ะ สงสัยคงต้องตัดเพลงครับเวลาหมดแล้วนะฮะ ก็ เพลงต่อไปครับเพลงต่อไป เพลงนี้มอบให้กับวัยรุ่นทุกคนเมื่อกี้นี้มอบให้กับวัย เด็กไปแล้ว พวกลูกทุ่งอะไรเงี้ยเพลงเก่าๆอะไรเงี้ยมอบให้วัยเด็กไปแล้วเพลงต่อไปมอบให้กับวัยรุ่นทุกคนนะครับเพลงนี้ใครดูฮอร์โมน